โลสวัสดีค่ะสาวๆทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบเนสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากันแบบว่าหน้าสดเป็นยองใยเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะคะเครื่องสำอางอีกแล้วเช่นเคยเนาะซึ่งจะบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยออกเก่งหลายรอบมากทุกคนล่าสุดเขาก็เพิ่งออกแป้งผสมรองพื้นที่เป็นรุ่นแบบมีความคุมมันเป็น oil control หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีความแบบว่าดูเป็นแป้งผิวๆมีความแบบสกรีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกกว่ารุ่นนั้นมันก็เลยหยิบมารีวิวนะคะเพราะว่าอันนั้นน่าจะเป็นทางคุมมันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เป็นคนผิวมันมันเป็นคนผิวทำค่อนข้างแห้งเนาะแล้วก็จะบอกว่าออกเก่งจริงๆอ่ะแต่ว่ารุ่นเนี้ยแพ็กเกจตะลงตลับอย่างเงี้ยน่ารักน่าใช้มากนะคะก็เลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะเผื่อใครที่กำลังแบบว่าตัดสินใจอยู่ฉันจะซื้อรุ่นนี้ดีไหมนะคะก็ในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบแน่นอนเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยกดไลค์ให้ก่อนนะ subscribe ให้ก่อนกระดิ่งให้ก่อนอ่าถ้ากดครบแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยค่ะไปขอแกะก่อนเนาะชื่อรุ่นว่า โฟร์ ยู ทู นะคะ Babe Skin Youth Mineral Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สาม บวกด้วยกันนะจ๊ะ ราคาเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทไปตามมาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เนาะแต่ไบร์ทเลือกเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าไบร์ทรู้สึกว่าผิวเรามันค่อนข้างสว่างขึ้นทำไมกล้องเอียงวะ งงอ่ะ กล้องอย่าเอียงสิคะ อ่ะ ต่อนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวน่ารักมากนะคะ ราคาหลักร้อยเนาะก็มีสามเฉดสีเอ่อพูดไปถึงไหนแล้วนะ บอกว่า อ๋อ ไบร์ทเลือกเบอร์ศูนย์หนึ่งมา เพราะว่าไบร์ทรู้สึกว่าผิวไบร์ทอะค่อนข้างจะสว่างขึ้น ก็เลยไปเลือกเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งซะมากกว่า แล้วก็ไบร์ทอะไม่ได้ไปลอง test ที่เคาน์เตอร์หรอก แต่ไบร์ทเดาๆเอาว่าเออมันศูนย์หนึ่งมันน่าจะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบหยิบศูนย์หนึ่งมานะคะ ส่วน packaging ด้านในเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน feel น่ารักมากเลยตลับแบบพกพามาก แต่กล้องอะไม่ไหวละ เอียงเวอร์ งง อ่ะ ต่อนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปนะคะ swatch กันเลย แล้วก็ลองกันเลยนะคะ วันนี้จะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรืออะไรแล้ว แต่ว่าลงสกินแคร์บำรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เขามาทั้งหมด สิบ กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าราคาน่ารักนะ ตลับด้านใน มีพลาสติกมาให้นะคะ แล้วก็เป็นกระจกแล้วก็แป้งตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมันสะท้อนนะคะ ที่ปิดไว้ไม่ใช่อะไร แล้วก็พับเขานะ พับมีความนุ่มนะ แต่ไบร์ทอยากลงด้วยพับของเขาไปเลย เพราะว่าเราไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อย่างอื่น เพราะเรารู้สึกว่ารีวิวตามจริงไง อืม เดี๋ยวลงให้ดูเลยนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่ง ครึ่งหน้านะ หุยผิวนวลมากเลยอะ พอลงไปแล้วอะมีสิวเสี้ยนอะทุกคนพวกเนี้ย ทำไงดี เดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะ คือแบบไบร์ทอาจจะแบบ ไม่ได้กดๆมาเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นแป้งที่ดูผิวมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวทดสอบด้วยนะคะ ระหว่างวันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าสรุปท้ายวันแล้วมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เพราะว่าเรายังไม่ได้อ่านคำเคลมเขาขนาดนั้นนะทุกคน จริงๆแล้วอะไบร์ทรู้ feel มาเข้าแบบว่าเออเป็นแป้งแบบงานผิว ให้การปกปิดแบบกลางๆ feel แบบไม่ได้แบบปกปิดเติบ หรือเปล่าวันนี้ไบร์ทยังไม่แน่ใจเพราะว่าไบร์ทอะไม่ได้อ่านคำเคลมเขามาเลยทุกคน แต่ว่ารู้สึกได้ถึงความแบบที่ไบร์ทพูดออกไป อืม นี่ก็คือครึ่งหน้านะคะที่ลงแล้ว กับฝั่งที่ยังไม่ได้ลง ตัวแป้งเนื้อจะมีความนวลๆเนียนๆให้การปกปิดระดับกลางๆจริงๆนะแม้ว่ารู้สึกว่าไม่ได้ปกปิดตึบขนาดนั้น แต่ก็ ถ้าวิธีที่เราอยากให้ตรงไหนที่มันตึบอะเราพับกับพับอย่างนี้แล้วเราก็จิ้มจุ่มแป้งตรงนี้แล้วเราก็อย่างเช่นอย่างเช่นใต้ตา เราจะเน้นใต้ตานะ กดไปเลยนี่ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เห็นปะ อืม เบอร์ศูนย์หนึ่งก็ค่อนข้างพอดีเลยอะทุกคนมันไม่ได้โหลดโดดหรือลอย หนูรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับผิว แต่สบายผิวนะพับก็นุ่มดี รู้สึกว่าพับนุ่มกว่ารุ่นแป้งก่อนๆแป้งก่อนๆที่เขาออกมาด้วยนะ มันเขาพัฒนา อืมสะอึกแล้วหนึ่งหิวน้ำงงอ่ะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปลงอีกครึ่งหน้าแล้วเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอ finish look กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะไบก็ finish look เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้เนี่ยผิวไปใช้เป็นแป้ง โฟร์ ยู ทู นะคะ Babe Skin นะคะเรียกสั้นๆง่ายๆนะคะของน้องเขาเลยเนาะนี่ ผิวก็จะมีความเนียนกริบนะคะวันนี้ไม่ได้ใช้ คอนซีลเลอร์ไม่มีรองพื้นนะคะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นตัวเดียว เดี่ยวๆเลยนะคะทุกคนเนาะก็ถือว่าเอ่อตอบโจทย์นะทุกคนคือมันเป็น feel แบบ มันเป็น feel แบบธรรมดา everyday มันเป็น feel แบบง่ายๆผิวๆสบายๆไม่เว่นเวอร์ไม่หนักหน้าอะไรเงี้ยแบบว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็ ดีเลยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ ชอบตรงที่มีความแบบรู้สึกว่ามันเป็นผิวแล้วอะมันแบบมันไม่ต้องปกปิดอะไรเว่นเวอร์มันสบายผิวแล้วราคามันก็ดีแล้วตลับน้องก็น่ารักทุกคนไม่ซื้อไหวหรอถามแค่นี้อะเดี๋ยวยังไงนะคะจะมาทดสอบท้ายคลิปให้ดูนะคะหลังจากเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะแล้วค่อยปิดคลิปกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณจะตีหนึ่งได้แล้วนะคะเอ๊ยจะเที่ยงคืน ก็ ผิวหน้ายังแบบปกติดีอยู่เลย ดูดิ ยังไม่มีตรงไหนหลุดหรือว่าเป็นคราบหรืออะไรนะ แต่ว่าไปโดยรวมแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับการแบบใช้วันที่แบบ everyday ไม่ได้ต้องการรู้สึกว่าให้หน้ามันแบบว่ามีแน่นขึ้นมาหน่อยหรือ แบบ เป๊ะผิวเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยกริบขนาดนั้นเนาะมันฟีลแบบสบายๆเหมาะกับคนที่แบบนักศึกษาหรือแบบ น้องๆม.ปลายอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะ อืม แล้วราคามันไม่ได้รุนแรงทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ปริมาณสิบกรัมถือว่าแบบดีงามเลยนะเนี่ย โดยรวมแล้วใช้แล้วรู้สึกว่า ค่อนข้างไปทางดีแล้วก็เหมาะตอบโจทย์มากสำหรับแบบ everyday แล้วก็คนที่ไม่อาจจะไม่ได้มีงบในการซื้อเครื่องสำอางเยอะมากเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เป็นแป้งที่ถูกและดีแล้วก็ตอบโจทย์นะคะเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ โฟร์ ยู ทู Babe Skin นะคะเป็นแป้งเบฟนะ ฝากด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะบ๊าย